เพื่อนเขามาหาหนูอ่ะ
สมรู้ไงสมรู้ไงสมรู้
หนูไม่ไปหนูไม่ไปไม่คุยค่ะไม่คุยไม่จอดหนูจะคุยแต่กับพี่ดีแลนครับ หนูหลุดหนูหลุด
พูดนะได้นะ อย่าได้พูด กลัวจะเหงา
คุณทวดสั่งเหรอคุณทวดสั่งให้หนูพูดได้เหรอหนูไม่รู้หนูอยากคุยกับพี่ดีแลนนะพี่ดีแลนอยู่ไหนอ่ะ
เมื่อกี้ไงเมื่อกี้พี่แล่นอ่ะ
เอ้าทำไมไม่ให้เขาอุ้มหนูล่ะ แม้เราจะพบรักกันในความฝันก็ไม่เป็นไร
อ๋อพบรักกันในความฝัน
ได้พบรักกันในความฝัน รอมามาก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวกูรอมึงเดี๋ยวกูรอ
รอมามาก่อนใช่ไหม
ได้เพื่อนได้กำลังไป
โอเคโอเค
เออกูเป็นผู้ประสบภัยรถพลิกคว่ำอยู่เพื่อนแป๊บนึงนะ
พี่ปะทูขึ้นรถมาก่อนไหม
ได้ยินเสียงแต่ปะ
ได้ยินได้ยิน
สนามบินมีมีฮอตำรวจมีฮอตำรวจอยู่นะ ตำรวจอยู่นะ สนามบินบ้างมีฮอตำรวจนะ
ข้างหลัง
ตำรวจมีฮอตำรวจนะคะ
อยู่ข้างหลังหรืออยู่ข้างหลังหรืออยู่ข้างหน้าเอาเจอ
นี่นี่อยู่ตรงนี้
จะห่อตรงนี้เลยปะห่อตรงนี้เลยปะห่อตรงนี้เลยปะมันเสียเวลามาเยอะแล้วห่อเลยปะ
ห่อห่อเลยม้าม้าห่อ
น่าจะแบบ
ห่อห่อเลยห่อเลย
มันไม่ใช่ทางผ่านของใครมันน่าจะโอเค
มาอุ้มไผ่อ่ะ
อยู่ใครรอดอยู่
พี่ชื่ออะไรอนุญาตให้พูด
ใช่ชื่อพี่ดีแลนฟุตดอหรือเปล่า
ใครรอดแล้วก็ไม่มีศพครับกดบอค้างให้พี่
เอ้ยไม่ไฟไม่ไฟ
โอ้ยสุดหล่อของน้องบันนี่
บอกว่าสุดหล่อของน้องบันนี่
อ่าน้ำมนต์
น้ำมันอยู่กับพี่กระต่ายครับพี่กระต่ายอุ้มอยู่
บันนี่ทวดหนูอะลูก
อ๋อคุณทวดโชคดีครับ
โดนบัมอยู่เลเวลประชาชนนะเอ้ยเลเวลแก๊งนะพี่ยังไม่ได้ห่อเขาตัน
ให้ไปช่วยไหมพี่
ไหนอะบันนี่
บันนี่อยู่เมืองบนครับ
ไปคนเดียวกะ
ใช่ครับ ใครให้ไปช่วยตรงไหนบอกนะ
ไม่สิ่งกันบ้างแล้ว
ไปไปไปเขายังตามอยู่นะ อ่ากำลังจะกลับไปทาง
ตำรวจตำรวจตำรวจพี่ตำรวจ
ไอ้สาวลาก
ปลาทูอยู่แถวเขาองุ่นนะคะพี่
ตำรวจหาเคสพี่พี่กระต่ายตำรวจหาเคสพี่กระต่าย
อ่าตอนนี้
เขายังไม่มานะยังมีรถไล่บัมพี่ตรงอุโมงค์
อุโมงค์ เพื่อนเขามาหาหนูอ่ะ
สมรู้ไงสมรู้ไงสมรู้
หนูมาคนเดียวหนูมามีใคร
ตำรวจข้างหน้าตำรวจ
มีบะมีไข่ตามบะมีไข่ตาม
สี่แปดกับตำรวจตำรวจนำหนูไปแล้วตำรวจนำหนูไปแล้วกำลังไปหาพี่กระต่าย เขาไม่เปิดหวออ่ะ
พี่กระต่ายอุ้มคาตีนใช่ไหมเขาไม่ได้เปิดบอกไปว่าเขาไม่ได้ไล่พี่กระต่ายเขาหาเคส
ไล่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 
ไล่ใช่ไหม
ไล่พี่บัมอยู่
เปิดบอกแล้ววะ
ไหนวะ
เข้ามาในเมืองได้นะบันนี่วิ่งเข้ามาในเมือง
ในเมืองเลยบันเดืองบันเดืองในเมืองเลยเล่นในเมืองเลยเล่นลายเมืองเลยถ้าเรา ถ้าเราคาตีนแต่ว่าเราไม่ได้
เขาบัมหนูเขาบัมหนู
นี่ลองโดนสมรู้ลูกหนีหนีหนีสะบัดสะบัด
บัมหนูเลยไม่ได้บัมหนูเลยสะกิดน่ะ
ตำรวจบัมตำรวจ
เขาบัมหนูเขาบัมหนู
สะกิดน่ะ
เขาบัมหนู
สะกิดนิดนึง
ไม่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 
อยู่ครับอยู่ครับเขาก็อยู่ครับเนี่ย
ไม่ครับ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 ไม่ไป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 ครับไม่ไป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 ครับหนูไม่ไปหนูไม่ไปหนูมาคนเดียวหนูไม่ไปครับหนูไม่ไปหนูไม่ไปไม่คุยครับไม่คุยไม่จอดหนูจะคุยแต่กับพี่ดีแลนครับ
คุยกันนิดนึงคุยกันนิดนึง
หนูจะคุยกับพี่ดีแลนคนเดียวครับหนูไม่ไปกับใครทั้งนั้นครับหนูไม่ไปครับหนูไม่ไป
พี่วอพี่อ่ะพี่พวกพี่วอไม่ได้เข้ามาข้างในเหรอหรือว่าเป็นคนอุ้ม
ไม่ไปครับไม่ไปครับจะคุยกับพี่ดีได้คนเดียวครับ คนอื่นไม่คุยครับไม่คุย
วออยู่ไหน
อยู่กับพี่ไซซีครับ อยู่ในคุกกับคนที่สองคนนะ
มีรถมีรถแท็กเขาอยู่ทองหล่อนะ มีรถแท็กเขาอยู่ทองหล่อนะ
เขาตามบันเขาตามบันตามบัมด้วย
ขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม
ไม่คุยจะคุยกับพี่ดีได้คนเดียวครับ ไม่คุยครับจะคุยกับพี่ดีได้คนเดียวครับ ไม่คุยครับจะคุยกับพี่ดีได้คนเดียวครับ ไม่คุยกับคนอื่นครับ ไม่คุยครับไม่คุย จะคุยกับพี่ดีได้คนเดียวครับ ไม่คุยกับคนอื่น ไม่คุยกับใครทั้งนั้นครับ ไม่คุยครับไม่คุย ไม่คุยครับจะคุยกับพี่ดีได้คนเดียวครับจะคุยกับพี่ดีได้คนเดียว
เก่งมาก สุด
มีเอขับตามแท็กเขาอยู่อ่ะ ของพี่น่าจะพี่ปะทูปะ
คนนี้ได้อยู่คนนี้ได้อยู่
ใครให้อันเจลบอกนะเดี๋ยวพี่จะไปเอาอันเจลให้
ไม่คุยครับไม่คุยครับหนูจะคุยกับพี่ดีได้คนเดียว
ฮะหนูไปเติมน้ำมันตรงนั้นมันมีรถเขาอยู่เลย
ไม่ครับหนูจะคุยกับพี่ดีได้คนเดียวครับหนูจะคุยกับพี่ดีได้คนเดียวครับหนูจะคุยกับพี่ดีได้คนเดียวไม่ครับไม่ปั๊มปั๊ม
จอดหน่อยได้ไหมจอดหน่อยได้ไหมครับจอดหน่อยจอดหน่อย
ไม่ครับไม่ไม่จอดครับจะคุยกับพี่ดีได้คนเดียวครับ
อายอายอายที่จะทำเหมือนกัน
จอดหน่อย
ทำเหมือนกันนะเอาจริง
เขาบัมหนูเขาบัมหนูใหญ่เลยเขาไล่หนูเขาไล่หนู
ไม่ได้ไล่จะคุยด้วยจะคุยด้วย จะคุยด้วยเฉย
รอดครับออกจากคุกมา
ลูกระวังนะลูก น้ำมันต์มาน้ำมันต์มา
หนูรอหน้าคุกไหมให้หนูรอหน้าคุกไหม
ขอคุยด้วยหน่อย
ครับเดี๋ยวเจอ
ขอคุยด้วยหน่อย
ถ้าใครตีตำรวจหรือยื้อตำรวจไว้ได้ก็ทำนะพี่ เพราะว่าตอนนี้พวกหนูก็กำลังแบบอุ้มอยู่ไงหอหนึ่งอะอีกประมาณครึ่งชั่วโมง
ขอคุยด้วยหน่อย
ยื้อไม่ไหวอะใจจะขาดในเวทีไม่รวมเวทีมารวมเวทีเพราะไม่มีใครผ่านไปทางนั้น
ก็เขาควันขึ้น
พี่ตำรวจหรือหมอตามพวกหนูเลยพี่ตอนเนี้ย อยู่เขาไร่องุ่นนะพี่
พี่กระต่าย หายไปแล้ว
เราจะพัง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 
อีคุกใหญ่อ่ะ
โอ้หนูยื้อสุดๆหนูยื้อ
หนูยื้อหนูยื้อหนูจะคุยกับพี่ดีได้คนเดียวครับหนูไม่คุยกับคนอื่น
ไม่เป็นไร
หนูอยากคุยกับพี่ดีได้คนเดียว ไม่เอาหนูจะคุยกับพี่ดีได้คนเดียว
ไม่ใช่ลงรถนะมึงไม่ใช่ลงรถนะขับต่อขับต่อขับได้ขับต่อขับต่อเดี๋ยวทำทองพี่
เหมือนเขาตามเหมือนเขาหานะ
ใช่ใช่เขาเจอพวกหนูแล้วพี่สองคันตำรวจ
ทำหนูที่สักพักกันนะ
เขามาลุมหนูทำไมสามสี่คันก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่ได้รู้ไม่ได้รู้ขอคุย
หนูจัวเขาแล้วไม่ครับไม่ครับไม่คุยครับจะคุยกับพี่ดีได้คนเดียวจะคุยกับพี่ดีได้คนเดียว
รวมแลนไหน
ขอคุยหน่อย
แลนไม่ได้อ่ะเขาเจออ่ะเขาจะต้องไล่ให้ออกจาก safe zone
พี่หนูอยู่หมูอ่ะหนูอยู่หมู
โอ้โหผมอยู่หลังบ้าน เค เอส อ่ะ
อยู่สนามมาก
หนูหลุดนะหนูเป็นตัวหลุดนะพี่หนูเป็นตัวหลุดนะ รถหนูพังแล้วหนูต้องทิ้งแล้ว
ใช่ใช่
รถหนูพังแล้วไปหนูไป
ลง
ล็อกรถล็อกรถ
หนูหลุดหนูหลุด
อยู่ไหนยูกิ
สวยอุ้มทิ้งตอนซ่อมรถแล้วไปเลยล็อกไหม
ล็อกล็อก
ขึ้นว่ะ
พี่เขาฉลาดว่ะ
จะขยับรถหน่อยเดี๋ยวแหละรถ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 พูดนะได้นะอย่าให้พูดกลัวจะเหงา
คุณทวดสั่งเหรอคุณทวดสั่งให้หนูพูดได้เหรอ
ไม่มีใครสั่งอ่ะ
ใช่
เหงาเว้ย
คุณทวดคุณทวดรู้ว่าหนูเป็นคนพูดมากนะหนูจะไม่หยุดพูด
เฮ้ยไม่เป็นไรพูดเลย
เป็นไรกลัวเหงา
หนูหนูว่าคุณทวดอนุญาตให้หนูพูด
ฮะ
คุณทวดโดนจับไปแล้ว
ใครจับใครใครใครอุ้มมาใครอุ้ม
หนูไม่รู้ว่าหนูจำไม่ได้อะ
ไม่รู้เร็ว
หนูไม่รู้หนูอยากคุยกับพี่ดีแดนนะพี่ดีแดนอยู่ไหนอะ
เมื่อกี้ไงเมื่อกี้พี่แล่นอะ
เอ้าทำไมไม่ให้เขาอุ้มหนูล่ะ
อ้าวก็เห็นอยากคุยกับพี่แล่นไงก็เลยไม่ให้คุย
เอาไม่เอาหนูอยากคุยอะ
เฮ้ย
แม้เราจะพบรักกันในความฝันก็ไม่เป็นไร
อ๋อพบรักกันในความฝัน
ได้พบรักกันในความฝัน
ไปตรงแก๊สดิ
เนี่ยก็เราไปเนี่ย
เออไปดมแก๊ส
หนูอยากพบรักเขาในความฝันนะขอคุยหน่อยได้หรือเปล่า
ไปก่อนฝันไปก่อน
อุ้ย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 เพื่อนหนูอยู่เยอะเลย
ใช่เหรอ
หนูขอพบรักเขาในความฝันได้ไหม เฮ้ยแต่พี่ดีแดนกลับไปอ่ะพี่ดีแดนพี่ดีแดนไม่ให้พูดเลยอ่ะ
เราลืมล็อกรถต่อ
อ๋อ จี ที บี ใช่ไหม
เนี่ยค่ะเมื่อกี้ไง
ไม่ใช่ค่ะเมื่อกี้ไม่ได้ของหนู
เนี่ย
ของหนู จี ที บี ที่พี่ดีแลนเอาไป
เนี่ยเนี่ยแบบไม่ล็อกรถแต่ดูดิ
ไม่ไฟมันมันไม่ได้ไม่ล็อกหนูพี่หวานหวานจะขึ้นรถแล้วถูกฆ่าก่อนแล้วหนูล็อกไม่ทัน เว้ยตายค่ะ
ไม่ล็อกรถ
เอ้ย ถ้าพี่ดีแลนใจดีให้หนูพูดตอนตายแบบนี้ก็ดีสินะ
มีข้าวไหมขอข้าวหน่อยดิ
ไม่แน่ใจ
ไม่มีข้าวไม่มีอะไรเลยเนาะ ถังน้ำมันปล้นได้ไหม
ไม่ได้เลยเลย
เอ้าปล้นได้ไม่ไฟเดี๋ยวถังน้ำมัน
ต้องให้สักห้าบาท
โอ้โห